สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งในวันที่ 15 เดือน กรกฎาคม 2568 ครับ กับแปลงแตงกวาเกษตรกล้วยๆแปลงสวนมะพร้าวนะครับ ก็วันนี้เกษตรกล้วยๆจะมาอัปเดตนะครับ ติดตาม น้องแตงเกี่ยวกับการโดนสารเคมีหรือยากำจัดวัชพืชฉีด ใส่ในน้องแตงหรือต้นแตงของเกษตรกล้วยๆ ผ่านมาแล้ว 72 ชั่วโมงนะครับ 3 วันเต็มนะครับ วันนี้9นาฬิกากว่าๆนะครับ9โมงกว่านะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็ มาอัปเดตมาตรวจสอบนะครับ ความคืบหน้านะครับ แล้วก็อาการของน้องแตงกวาที่โดนคาฟูซิเนตแอมโมเนียนะครับ ไปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ครบ 72 ชั่วโมงเต็มนะครับ ก็เกษตรกรก็จะมาเช็คนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ความเสียหายของน้องกวาที่เกิดขึ้นนะครับ ว่า อาการเป็นอย่างไรนะครับจะไปต่อ หรือว่าพอสำนี่นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ยของแปลงเกษตรกล้วยๆไปในตัวด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วง สร้างผลผลิตนะเข้ามีดที่8นะครับมีดที่ 8 การสร้างผลผลิตก็ต้องควบคู่กันไปนะครับ การฉีดฮอร์โมนนะครับ หรือการให้ปุ๋ยนะวันนี้ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บเนาะการฉีดฮอร์โมนการให้ปุ๋ยนะเราก็ต้องให้อย่างเพียงพอ ถึงแม้ว่าจะเจอผลกระทบเรื่อง เจอสารเคมีคาร์บูซิเนตแอมโมเนียเข้าไปนะครับ กับน้องแตงนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไข แล้วฉีด ฮอร์โมนนมไข่นะครับด้วยจุลินทรีย์ 16 พอด ซ้ำเป็นรอบที่ 7นะครับเป็นรอบที่ 7 สวัสดีครับพี่บอยุทธพาจวด <laughs> มาเลยครับผมมาเลยมาช่วยเก็บแตงหน่อยนะครับ อ่านไม่ออกว่าพี่ยุทธเฉย ตามันก็ ต้องอาศัยยายแล้วเนี่ย <laughs> ตาอาศัยยายขอบคุณครับสำหรับการทักทายยามเช้าของพี่บ่าวยุทธพาจวดนะครับ ก็เป็นช่องใหญ่นะครับ ช่องสายเกษตรช่องใหญ่ที่ตอนนี้ก็มุ่งเน้นทำให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจเรื่องอินทรีย์ประยุกต์นะครับ ก็คือการใช้จุลินทรีย์คู่กับเคมีควบคู่กันอย่างลงตัว ต้องการเลยวันนี้ ต้องการคนเก็บแตงต้องการคนมัดยอดนะครับ เพราะว่าหลายสเต็ปเลยแล้วต้องการคนพรวนดินขึ้นแปลงด้วยนะ ถ้าจะออกกำลังกายมาเลยครับ วันนี้มีทั้งหลากหลายเลยครับ หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งเก็บแตงทั้งมัดยอดนะครับ น้องแตงกำลังโตละจะเข้า 19 วันนะฮะมาเริ่มมัดยอดกันละแล้วก็อีกอันนึง พรวนดินเพื่อจะเตรียมมาหยอดเม็ดในรุ่นใหม่ก็อีกประมาณ 3-4 วันข้างหน้านะครับ ขออนุญาต ทำการภารกิจปล่อยปุ๋ยไปด้วยนะครับ ปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยไปด้วย ทำควบคู่กันไปนะครับแล้วก็ คนงานก็ยังอยู่ในสวนกันอยู่วันนี้มา กัน4คนนะครับรวมทั้งเจ้าของด้วยตัวเองด้วยนะครับพี่ สรุปไม่ว่างละ <laughs> งานเยอะเกินไปเอาจัดไปนะครับทำภารกิจนะครับ ของตัวเองให้ดีนะครับแต่กรณีเกษตรกล้วยๆก็พยายาม จัดแบ่งภารกิจให้มันลงตัวนะครับในแปลง สวนมะพร้าวในแปลงน้ำตกนะครับแล้วก็แจ้งข่าวสารเนาะนะครับอีกไม่กี่วันนะครับประมาณ 2-3 วันข้างหน้าก็เกษตรกล้วยๆจะดำนาเด้อ ดำนาในแปลงในนานะครับปลูกแตงไม่ได้ปีนี้มาดำนาปลูกข้าวกันแล้วกันนะครับกล้าได้อายุแล้วนะครับไถเรียบร้อยแล้วนะครับก็ รอการถอนกล้านะครับอีก2วันนะครับก็เรียนเชิญพี่ยุทธพี่นางนะครับFC ทุกท่านที่อยู่โซนพัทยา มาร่วมสนุกสนานในการดำนาปลูกข้าวนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ก็ มาลองดูว่าที่พัทยาเขาปลูกข้าวกันยังไงมันจะงามไหม ก็ใช้ระบบของอินทรีย์ประยุกต์เช่นกันนะครับสูตรของอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมนะครับ เพื่อ ทำเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกล้วยๆลงมือเองนะครับวันนี้ก็ แก้ตัวครับ หนุ่มลี่ขอแก้ตัว อันนี้ยากำจัดหญ้าไหม ไม่ใช่เนาะอันนี้ฮอร์โมนแล้วนะครับนี่แหละครับมือสังหาร <laughs> มือสังหารเพชฌฆาตที่ฉีดยา กำจัดวัชพืชไปนะครับวันนี้แก้ตัวนะครับ ให้ฉีดฮอร์โมนวันละ2รอบนะเช้าเย็นนะครับวันละเช้าเย็นเลยนะครับเพื่อ รับภาระรับผิดชอบนะครับตอนนี้ เกษตรกล้วยก็ต้องทำการนะครับบำรุงน้องแตงอย่างสุดขีดนะครับเพราะว่าเนื่องจากเจอปัญหาเรื่อง กระฉีด ยากำจัดวัชพืชไปใส่ต้นแตงนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมา เดี๋ยวครับขออนุญาตเปิดปุ๋ยไปด้วยนะครับ ทำหลายๆอย่างทีเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตว่าผ่านไปแล้ว72 ชั่วโมงหรือ3วันเต็มนะครับน้องแตงคงอยู่สภาพไหมวันนี้แตง น้องผึ้งบิน เต็มเลยครับ น่าจะกลับมาสภาวะปกติแล้วนะครับ ก็กลับมาสภาวะปกตินะครับ อาการใบไหนที่ ช่วยไม่ทันก็จะสูญเสียเสียหายนะครับ ที่เห็นทีมงานฉีดอยู่นี้นะครับก็จะเป็นนะครับ น้ำหมักนมน้ำหมักไข่นะครับแล้วก็ธาตุอาหารครบ วันนี้ไม่ฉีดเฉพาะ น้ำหมักนมไม่ฉีดเฉพาะน้ำหมักไข่ ก็วันนี้จะฉีดเพิ่มธาตุอาหารครบทุกตัวเลยนะครับหลังจากที่ 3 วันผ่านมาจะเน้นนะครับ ก็คือนะครับใน1เป้1ถังที่เกษตรกล้วยจะหมักไว้เพื่อเป็นการคายพิษนะครับ ก็คือนม1กล่องนะครับไข่2ฟองนะครับ แล้วก็น้ำหมัก16 พอด หรือน้ำหมักหลักหมื่นนะครับสูตรที่1นะครับ40 ซีซีหมักไว้ครบ 4-5 ชั่วโมงทำการฉีด เกษตรกล้วยก็ฉีดทั้งหมดทั้ง2ด้านของฝั่งแตงนะครับ ก็เพื่อเป็นการคายพิษนะครับ อันนี้เป็น สูตรเคล็ดไม่ลับจากอาจารย์พจน์นะครับ แล้วก่อนฉีดนะครับ เมื่อได้รับสารเคมีหรือยากำจัดวัชพืชที่เราฉีดพ่นไป หรือว่าโดนหรือละอองจาก บ้านข้างเคียงนะครับ เกษตรกล้วยก็ทำฝนเทียมก็คือใช้ สายยางฉีดน้ำ ล้างนะครับทำความสะอาด 2-3 รอบนะครับหน้านี้แล้วก็ ล้างให้ทั่วถึงจุดที่ โดนเคมีนะครับ ก็เป็นการเลียนแบบฝนนะครับ เพื่อชะล้างเคมีให้มีความเข้มข้นน้อยลงนะครับ แล้วก็ บำรุงนะครับ คายพิษและคายพิษนี่เกษตรกล้วยคายพิษอยู่3วันนะครับ เช้าวันเกิดเหตุนะครับ แล้วก็เช้าเย็นวันที่2เช้าเย็นวันที่3วันนี้เข้าวันที่4นะครับ วันนี้เข้าวันที่4ก็ครบ72ชั่วโมงเต็มนะครับ ในเช้าวันที่4นะครับ ก็พี่น้องลองจดไว้เนาะเพื่อเป็นแนวทางวันนั่งข้างหน้านะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็ยังใส่ น้ำหมักนมน้ำหมักไข่อยู่ แล้วก็ใส่ธาตุอาหารที่เคยให้ทุกตัวแต่เพิ่มปริมาณนะครับ ก็เพิ่มปริมาณของกลุ่มสาหร่ายนะครับ เพื่อไปบำรุงเรื่องใบนะครับ กลุ่มสาหร่ายสกัดน้ำสีเขียว แล้วเพิ่มซิงค์สกัดนะครับ เพราะว่าพืชต้องการ เกี่ยวกับซิงค์นะเพื่อไป เกี่ยวกับคายพิษนั่นเองนะครับ แล้วก็การให้น้ำนะครับ เกษตรกล้วยจะให้น้ำ ผิดแผกแปลกไปจากทุกครั้งนะครับ ปกติเกษตรกล้วยแปลงนี้เขาจะให้อยู่ประมาณ10 นาทีต่อ1รอบการให้ช่วงเช้านะครับ การให้น้ำจะให้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้จะให้เป็น15 นาทีนะครับ หรือ20 นาทีนะครับ ก็ดูความชื้นเป็นเกณฑ์แต่ให้มากกว่าเดิมนะครับ อันนี้เขาก็ว่า เพื่อนะครับ เพื่อ แตงนั้นจะได้รับน้ำเพื่อคายนะครับ เพื่อให้เขากินมากก็จะคายช่วงเช้านี้จะมีน้ำคายออกมาทางใบนะครับเนี่ยครับ เป็นน้ำคายออกมาทางใบนะครับ เมื่อเราให้น้ำมากนะครับ แล้วโอกาสลูกจะบวมก็จะมีนิดนึงเพราะว่าได้รับน้ำเยอะนะครับ ก็เราก็ต้องยอมนะครับ เพื่อ แลกกันนะครับแลกเอาสารพิษออกนะครับ ที่ตกค้างออกแล้วก็ แตงที่เก็บไซส์นั้นก็จะ อวบสักนิดนึงนะครับ แต่ ก็ต้องควบคุมนะครับ การให้น้ำให้ดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์สวยสวยอวบแล้วนะครับสวยอวบนะฮะก็ถือว่า ปกติเราจะเก็บเล็กกว่านี้นะครับอยู่ไซส์นี้นะครับ อยู่ไซส์นี้มันก็จะอวบไปนิดนึงนะครับปกติอยู่ไซส์นี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ แตงมันก็ดีครับอิ่มน้ำดีนะครับมันก็ เต่งตึงดีนะครับและเป็นการคายพิษนะครับตอนนี้นะครับก็ ยังไม่ได้เดินออกไปดู จุดที่ได้รับเต็มๆนะครับตอนนี้ขออนุญาตปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยนะครับการให้ปุ๋ยเกษตรกล้วยดู จากทิศทางความดก หมดแล้วครับ ทิศทางของความดกของลูกเป็นลูกแตงเป็นเกณฑ์นะครับถ้าตอนนี้ลูกแตงค่อนข้างจะดกอยู่นะครับในแปลงนี้เกษตรกล้วยเมื่อวานได้270โลนะครับในพื้นที่3งาน ก็ถือว่าดกอยู่นะครับการให้ปุ๋ยก็ต้องขยับนะครับ เพิ่มนะครับ เป็น3 กิโลครึ่งนะครับ เพื่อน้องแตงที่ออกมานั้นที่จะขยายนะครับในแต่ละลูกผลนั้นจะได้สมบูรณ์นะฮะสังเกต แตงเกษตรกล้วยจะ ลูกงอ ลูกข้อนั้นค่อนข้างจะน้อยนะครับเมื่อวานได้แค่1ถุงนะครับใน270กิโลนี้จะมีแตงข้อแตงงอแค่10กิโลนะครับก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างจะน้อยนะฮะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ไม่ถึง 5% แค่ประมาณ 3% เท่านั้น นะครับก็เราก็มาสำรวจตรวจตาเรื่อง ความสมบูรณ์ของลูก เกี่ยวกับแร่ธาตุอาหารนะทางดินที่เราปล่อยไปทางระบบน้ำ นะฮะ แล้วระบบน้ำช่วงนี้เกษตรกล้วยก็จะใส่เรื่องเจ้าจุลินทรีย์นะครับ สูตรที่2ไปด้วยนะครับเพื่อบำรุงเรื่องผลที่ น้องแตงจะดูดได้ทางรากนะครับแล้วก็สูตรที่3ควบคุมเรื่องโรคนะครับปล่อยทางน้ำไปด้วยนะครับ เพื่อนะครับเพราะเขามีผลกระทบเนื่องจาก การโดนพิษของคาฟูซิเนตแอมโมเนียหรือยากำจัดวัชพืชนั่นเองนะครับ ก็ดูภาพโดยรวมนะครับของน้องแตงนะครับที่โดน ยากำจัดวัชพืชตอนนี้ก็ถือว่า อยู่ในอาการที่ค่อนข้างจะปกตินะอย่างพี่น้องทางบ้านมองภาพโดยรวมนะฮะ ดกไหมนิดดกไหม ดกไหม ดกจ้าโอเคโดยภาพโดยรวมที่มองก็ 95% ถือว่าอยู่ในโซนปกติอยู่นะครับแต่ ไอ้ที่เห็นก็คือ จุดที่ได้รับเต็มๆแล้วก็เราล้างไม่ทันนะครับเนื่องจากมันใช้เวลาในการล้างนานนะครับเกษตรกล้วยอย่างแถวท้ายๆเนี่ยจะใช้เวลามาล้างเกือบ7ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงบ่าย 4 โมง มันเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะนานก็ทำให้การดูดซึมของ คาฟูซิเนตแอมโมเนียเนี่ยเข้าไปในใบนะครับ ปฏิกิริยาที่พืชได้รับนั้นก็ออกอาการให้เราเห็นนะครับก็จะมีรอยจุดรอยไหม้นะครับแต่มีการคลายตัวไปบ้างแล้วครับค่อนข้างจะเยอะนะครับถือว่า ก็ยังปกติอยู่นะครับ72 ชั่วโมงหรือ 3 วันเต็มนะครับ หรือ 3 วันเต็มนะครับ ก็ ถือว่าอาการเนาะถือว่าค่อนข้างดีไอ้ ตรงที่รับเต็มๆอย่างนี้มันก็แย่นะครับไอ้จุดที่รับเต็มเนี่ยไหม้เลย นะไหม้นะครับมันอาจจะล้างไม่หมดหรือว่ามันจะอาจจะโดนเข้มข้นเกินไปนะจุดนี้กว่าจะได้น้ำก๊อกมาล้างก็ใช้เวลาเกือบ 4 5 6 ชั่วโมงนะครับแถวนี้เกือบ6 ชั่วโมงนะครับเป็นแถวท้ายๆที่เกษตรกล้วยล้างเนาะเพราะทั้งหมดที่เกษตรกล้วยเจอนั้นนะครับมัน11 แถวนะครับ11 แถว 11 ร่องนะครับกว่าจะล้างร่องที่1จนท่องถึง11เนี่ยแถวท้ายๆนี่ก็อาการค่อนข้างจะ แย่หน่อยนึงนะครับนี่ ค่อนข้างจะแย่หน่อยนึงนะครับ แต่ภาพโดยรวมนะครับก็ถือว่านะครับสูตร นมไข่ จุลินทรีย์16 พดนะครับแล้วก็ กระบวนการหมักให้ครบ เกิน4 ชั่วโมงถึง5 ชั่วโมงนี้ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้นะครับเป็น สิ่งที่เกษตรกล้วย พึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับถ้าให้คะแนนเต็มเนี่ยให้เต็มไปเลยนะให้100คะแนนเต็ม100ให้120ไปเลยนะครับถือว่าปกติแล้วถอดใจแล้วครับกับแปลงนี้เมื่อ <laughs> เจอไปเมื่อวันแรกนะครับ ถอดใจแล้วนะครับถึงกับน้ำตาตกในถอดใจแล้วนะครับ ก็สวรรค์ก็ยังมีตาฟ้าก็ยังเห็นนะครับโอกาสนะครับ นะก็วิกฤตที่เกิดขึ้นมันเป็นโอกาสดีๆกับใครหลายๆท่านเกี่ยวกับที่ทำเกษตรอยู่นะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีๆเป็นที่ฝึกรู้ฝึกเรียนรู้กับเกษตรกล้วยๆไปด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่ผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ได้รับทราบข้อมูล ดีๆที่เกษตรกล้วยถ่ายทอดไปด้วยนะครับก็ขออนุญาตจดจำนะฮะเป็นสิ่ง บันทึกไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในวันข้างหน้านะครับ ในการไปบอกต่อนะครับผู้ที่ ประสบปัญหานะครับ หรือเกิดเหตุแบบที่เกษตรกล้วยๆเจอนะครับหรือนะพ่อแม่พี่น้องเองนะครับทางบ้านเองนะครับที่เจอนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มมานะครับก็คือ หลังจาก feedback ที่หลังจาก น้องแตงนั้น โดน ยากำจัดวัชพืชหรือคาฟูซิเนตแอมโมเนียเนี่ยก็คือ1เต่าแตง จะขนขยงมาเลยนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับเมื่อวานจับได้เกือบ100 ตัวนะครับ ก็เนื่องจาก กลิ่นนะครับของนมของไข่นะฮะที่เรามาฉีดพ่นนะเพื่อเป็นการคายพิษเนี่ย นี่เป็นจุดที่เรียก แมลงอย่างเช่นเจ้าเต่าแตงเนี่ย บิน มาตามกลิ่นนะครับมันก็ทำให้2 วันผ่านมานี่เจ้าเต่าแตงเยอะมากนะครับเมื่อวานนี้เดินจับก็ถึงบอกว่าได้เป็นร้อยเลยนะครับฉีด ฮอร์โมนไปด้วยเดินจับไปด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นผลกระทบที่น้อยนะครับแล้วก็อย่างที่สองที่อาจารย์พจน์เตือนเกษตรกล้วยคือ ฤทธิ์ของคาฟูซิเนตเนี่ยมันจะทำให้ยอดที่ยืดออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นตัวเมียซะส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์สูง เมื่อเรารู้นะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะเกษตรกล้วยๆรู้ปัญหาที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่มีผลกระทบจากฤทธิ์ยาฆ่าหญ้าเกษตรกล้วยตอนนี้ก็ทำการแปลงเพศนะครับในตั้งแต่นี้ตอนนี้นะครับแปลงมา เริ่มใส่สาร ฮอร์โมนแปลงเพศมา เมื่อวานนะฮะหนึ่งรอบวันนี้ก็ใส่หนึ่งรอบที่น้องเขาฉีดฮอร์โมนอยู่ก็ใส่เข้าไปเพิ่มปริมาณความเข้มข้นขึ้นนะครับจากที่เคยใช้อยู่10 ซีซีขยับเป็น15 ซีซีนะครับเพื่อ เรียกดอกตัวเมีย ก่อนที่ฮอร์โมนนั้นจะเปลี่ยนเป็นตัวผู้นะเราก็ต้องแก้ไขเมื่อรู้ปัญหารู้วิธีแก้นะครับเราก็ต้องแก้ไขนะครับเราถึงจะได้มาผลผลิตโอ้ พ่อแม่เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ยที่เกษตรกล้วยบอกว่าองุ่นหรือเปล่านะครับ ข้อตาเดียว3ลูกนะอันนี้ก็ถือว่า3ลูกนี่เป็นไซส์สวยหมดนะครับไซส์สวยหมดเกรด A บวกเลยนะครับ ถ้าก็ว่าความสมบูรณ์ของอาหารที่เกษตรกล้วยให้ไปเนี่ยเพียงพอนะครับธาตุอาหารหลักเพียงพอที่ให้ทางดินไปเพียงพอแล้วการฉีดพ่นทางใบเพียงพอดูสังเกตจากพวงนี้ต้องบอกว่าเป็นพวงนะครับ ถือว่าเป็นแตงไซส์สวยทั้ง3ลูกนะครับจากข้อตาเดียวนะฮะข้อตาเดียวนะปกติ1ข้อตามันก็มี1ลูกอย่างนี้เนาะ มีพวง3ลูกแล้วก็ไม่มีลูกไหนน้อยหน้าไปกว่าใครนะครับอันนี้ก็ถือว่า หลังจากที่เกิดปัญหา เกิดวิกฤตนะครับ เราก็บำรุงเต็มที่นะเพื่อให้เขากลับฟื้นไข้นะครับเป็นคนก็บอกว่าฟื้นไข้นะให้มารวดเร็วที่สุดนะเพราะว่าเขามีลูกอยู่ ถ้าเป็นคนก็เลี้ยงลูกอ่อนอยู่นะครับก็ต้องการน้ำนมต้องการ พลังงานต้องการธาตุอาหารที่มาเสริมนะครับผม อันนี้ไข่นอ555จัดแล้วได้แล้ว <laughs> พี่ยุทธหัวเราะครับ จับตัวได้แล้วอ๋อรับผิดชอบรับทราบนะครับรับสารภาพเพราะว่าหลักฐานอยู่ในมือครับสะพายเป้สีเขียวมาบอกว่า ผมนึกว่าสีส้มเขาว่า <laughs> นะครับอันนี้ก็ถือว่าเอาให้อภัยกันไป ด้วยความไม่รู้หรือประมาทเลินเล่อนะครับก็เป็นการเตือนสติระหว่างเกษตรกล้วยแล้วก็น้องไปในตัวด้วยทีมงานในตัวด้วยและเตือนสติพ่อแม่พี่น้องทางบ้านไปในตัวด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งชื่อคุณ อะไรเนาะฉลองนะครับ ตาก็ไม่ค่อยดีนะครับใส่แว่นนะครับ สวัสดีครับสำหรับคำทักทายนะครับมีคำถามถามมาได้เลยครับผมในไลฟ์สดวันนี้นะครับวันนี้เปลี่ยน สัญญาณใหม่แล้วนะครับ Unlimited นะครับไม่หมดไม่สิ้นแล้วครับ เพิ่มจ่ายแพงก็ไม่เป็นไรนะครับ Unlimited ไปเลยนะครับ ไหนๆวันนั้นมันหมุนติ้วๆนะครับ ไลฟ์สดกับพ่อแม่พี่น้องไม่ได้สะดวกนักนะครับเมื่อวานก็เลยจัดการ วันก่อนก็เลยจัดการเลย เต็ม steam นะครับขออนุญาตจิบน้ำก่อนครับ โอเค ระบบน้ำเพียบนะครับอันเต็ม steam ไปแล้วก็คือ พร้อมนะครับในการถ่ายทอดสื่อนะครับ โอกาสที่เกิดกับพ่อแม่พี่น้อง วิกฤตที่เกิดกับเกษตรกล้วยๆเพื่อถ่ายทอดเป็นแนวทางเป็นวิทยาทานเป็น แนวทางการเรียนรู้ก็ถือว่าเป็นที่ฝึกรู้ไปในตัวด้วยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ จากวิกฤตมันเป็นโอกาสหลายๆท่านเป็นโอกาสสำหรับเกษตรกล้วยๆนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ มันหาดูได้ยากนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยน้องลี่นะ ถ้าไม่เอาถังเป้ยาฉีด <laughs> ยากำจัดวัชพืชมาฉีดเราก็คงไม่ได้ทำอะไรกันแบบนี้นะครับเราก็ไม่ได้เห็นอะไรกันแบบนี้นะครับ แต่นี้ก็ถือว่าเมื่อมันเกิดแล้วนะครับสวรรค์ก็ยังมีตานะครับทำให้เรายังเกษตรกล้วยๆยังแก้ไขได้ทันนะครับ และอีกอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องแมลงวันทองนี่ใช้แบบนี้เด้อไหนไหนเดินผ่านขวดสเปรย์นะครับสเปรย์ไปกาว แมลงวันทองฉีดห้อยนะเกษตรกล้วยๆมองไม่ค่อยเห็นแมลงวันทองแต่เอามาพอมาห้อยดูจริงๆโอ้โหมันเต็มไปเลยนะครับ อันนี้เกษตรกล้วยมองว่าวางไว้ประมาณ 6-7 จุดนะครับในสวนนะ1 1 3งานเนี่ยครับ มีคำถามจากทางบ้านไหมครับผมนี่ครับวันนี้น้องแตงฟื้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่ ดก ก็สวยด้วยหลังจากที่เขาเจอปัญหาวิกฤต ไม่รู้ว่าปัญหาพวกนี้มันจะเป็นสาเหตุทำให้ลูกแตงดกหรือเปล่านะครับเหมือนเป็นการกระตุ้นเซลล์เหมือนเป็นการแกล้งพืชว่า เขาจะตุยแล้วนะครับเขาก็ต้อง รีบนะครับถ่ายทอดพลังงานออกมาต้องสร้างลูกสร้างเต้าออกมานะครับ ทำให้เราได้เห็น ลูกแตงที่ดก นะครับแปลงนี้ปกติมันก็ได้ประมาณ200กว่าโลนะครับ200ต้นๆนะแต่เมื่อวานนี้เก็บได้ถึงเกือบ300โลนะ275กิโลเลยนะครับ ก็น่าจะ มันน่าเป็น ยากระตุ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้าอยากรู้นะครับก็ลองเอาไปฉีดดูครับฟูซิเนตแอมโมเนียนะครับ ใส่ประมาณ1ลิตรในถังก็ฉีดไป แล้วสายยางไล่ฉีดออกนะครับแล้วก็ฉีดน้ำหมักนมน้ำหมักไข่แบบเกษตรกล้วยนะ3วันต่อเนื่องนะครับ นะ เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับแล้วก็ให้ธาตุอาหารให้เพิ่มนะฮะนี่ก็ถือว่าหลังจากที่ผ่านไปแล้วเนาะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องตลกนะครับ ที่มันคุยขำๆได้นะครับแต่บรรยากาศที่ ชั่วโมงนั้นวินาทีนั้นเมื่อรู้ว่าเราพลาดนะมันโอ้โหมันตลกไม่ออกมันตลกฝืดเลยนะครับน้ำตามันตกในเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่า มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูแล้วกันเนาะว่าผ่านไป 72 ชั่วโมงนะครับ แตงที่โดน ยาเนาะยาแรงด้วยนะยากำจัดวัชพืชฉีดไปนะครับ ในแต่ละร่องในแต่ละแถว ลูกที่ออกมา ดอกที่พุ่งมานะครับ ก็ยังสดใสเบ่งบาน แล้วสำคัญครับผึ้งก็เยอะนะครับผึ้งก็เยอะเต่าแตงก็เพียบนะครับเต่าแตงก็เพียบนะครับ ก็ถือว่า หัวเราะได้ละ มีรอยยิ้มได้ละครับกับเกษตรกล้วยๆนะครับถือว่ามีรอยยิ้มได้ละนะครับ ดกไม่ดกเสาเอ็นเลยนะครับโน้มเลยนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นการให้อาหารนะครับทางดินนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นการให้อาหารทางใบก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็ควรอย่าให้อย่างเพียงพอเนาะ ถ้ามันมากเกินเราค่อยลดนะครับ แต่อย่าให้มากเกินไปนะก็ควรจะวิเคราะห์ดูให้ดีนะครับผม นิดนิด นิดอย่าเพิ่งตัดนะ
ตัดหรอ
ยังไม่ต้องตัดอ่ะอันนี้ยังไม่ต้องตัด นี่ตัดที่อื่นก่อน นี่ห้ามตัด โอเค โอเค ก็วันนี้นะครับเกษตรกล้วยก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ อัปเดต เพราะว่าเกษตรกล้วยจะ อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า คาฟูซิเนตแอมโมเนียนั้น มันจะออกฤทธิ์ช้านะครับ ดูวัชพืชที่ข้างๆนะกันนะครับ ฉีดทีหลังเนาะ ฉีดทีหลัง1วัน ตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้ว ฉีดทีหลัง1วัน ฉีดหลังจากโดนแตง1วันครับ ตอนนี้ผ่านมาวันนี้เข้าวันที่3เช่นกันครับ เริ่มเหลืองแล้ว แต่ การที่น้องแตงผมไม่เหลืองแบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่เหลืองไม่เหี่ยวไม่ตายไม่ตุยนะครับ ก็เหมือนพี่ FC บอกมาวันเมื่อวานนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผ่าน เมื่อ มาเทียบกับวัชพืชที่ ลุงเขาฉีดด้านข้างนะ ก็ถือว่า น่าจะรอดนะครับ ก็ติดตามกันนะครับครบให้ครบ 5 วันนะครับ ให้ครบ 5 วันนะครับ ตอนนี้ผ่านไป 3 วันเต็มนะครับ 72 ชั่วโมงเสร็จๆนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ การโดนสารเคมีนะครับ หรือยากำจัดวัชพืชในสวนแตงของเกษตรกล้วยๆนั้น ลุล่วงผ่านไปถือว่าด้วยดีเนาะ ถือว่าด้วยดีโดยวิธีการแก้ไขนะจากเคล็ดไม่ลับจากอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมด้วยเจ้าจุลินทรีย์ตัวจิ๋วทั้ง 16 พอดอ มาทำการย่อยไข่ นมนะครับ เพื่อคายแร่ธาตุอาหารจากไข่นมนะครับ ไปช่วยลดสารพิษ ในน้องแตงนะครับ ที่โดนเรื่องเคมียากำจัดวัชพืช แล้ว มาจนถึงวันนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมแล้วเราให้เกษตรกล้วยได้เก็บลูกอย่างต่อเนื่อง ไม่มีการชะงักนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับ มาคุยให้กับพ่อแม่พี่น้องฟัง กันอีกครั้งนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเกษตรกล้วยขออัปเดตนะต่อเนื่องในเคสนี้ครับ 5 วันเต็มนะวันนี้วันที่3ละเหลืออีก 2 วันนะอีก 2 วันพอดีท่านอาจารย์พจน์ก็น่าจะมาพัทยาพอดีนะครับ ก็จะมา ชี้แจงแถลงไขด้วยเหตุผลละเอียดละเอียดว่าทำไมนะครับ นมไข่แล้วก็เจ้าจุลินทรีย์ตัวจิ๋วทั้ง 16 พดของกรมพัฒนาที่ดินนั้น มันสามารถทำได้ แบบที่เกษตรกล้วยพาให้พ่อแม่พี่น้องเห็นพ่อแม่พี่น้องดูพี่น้อง กันทุกวันอัปเดตกันทุกวันก่อนนะครับผมวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มืดเลยสวัสดีครับผม คุณพี่สุรพินนะครับ สวัสดีครับผมนะลงจดท้ายเลยนะครับในคุณพี่สุรพินนะผมก็ มองไม่ค่อยเห็นนะแต่จำ ตัวหนังสือยาวๆได้นะครับ น่าจะใช่ครับผม สวัสดีค่ะ ครับผมสวัสดีครับคุณพี่สุรพินก็สวัสดีทุกท่านนะ FC ทุกท่านที่มาดูไลฟ์สดของเกษตรกล้วยในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะครับ แล้วก็อยากกินแตงอร่อยอร่อยก็มาที่สวนแตงเกษตรกล้วยๆเด้อนะลุงดูดิอร่อยไหม มีทั้งลูกสวยนะครับ แล้วก็ลูกทมทมเนี่ยใช่ไหมลุง
ถมถม
ทมทมมันทำไมทมทมอ๋อสองทมเลยนะทมทมนะฮะ มีทั้งตูดมีทั้งตมแล้วรวมๆก็คือละออละออนะครับ ละออปะ ละออสะอาดสะอาด ตาเซาะสะอาดสะอาดนะ อ่ะโอเค ทุกคน วันนี้เกษตรก็ขอลาทุกท่านพี่น้องมาก่อนสวัสดีครับผมเอาแตงไปล้างก่อนครับสวัสดีครับ